สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำ Pick a Card แบบ random นะคะ ถ้าเป็นข้อความนะคะที่คุณต้องรู้จริงๆในวันนี้ ก็ขอให้คุณได้รับข้อความดีๆคำตอบดีๆจากพลังงานในไพ่นะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหลังจากเดือนนี้ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Page of Wands Four of Wands The Magician Three of Swords นะคะ น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน การศึกษา และโอกาสนะคะ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามา คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถทั้งด้านที่คุณถนัดและไม่ถนัดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ดึงเอาความสามารถตัวเองออกมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และช่วงนี้นะคะ คุณจะมี Sixth Sense มีสัมผัสที่ 6 ค่ะคิดอะไรรู้สึกยังไงนะคะ คุณก็จะดึงดูดเอาพลังงานนั้นมา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังความคิดด้วยนะคะ ให้ใช้ความคิดในเชิงบวก พูดในเชิงบวก คำพูดคำจานะคะ คำพูดคำเจรจาของคุณศักดิ์สิทธิ์ พูดเงินได้เงิน พูดงานได้งาน พูดโอกาสได้โอกาสนะคะ ไปดูกันต่อค่ะว่าสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหลังจากเดือนนี้มีอะไรอีกไหม บางอย่างต้องรอคอยนะคะทุกๆความอดทนที่คุณพยายามนะคะ ที่คุณอดทนมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ บอกเลยว่าการอดทนมันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ไอ้ทุกๆความอดทนเนี่ย มันขัดเกลาให้คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ คุณเห็นไหมคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ และมีคนที่จะมาช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณ อาจจะเป็นเจ้านายเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนเก่าๆในชีวิตคุณ จะกลับมาช่วยเหลือคุณอีกครั้งนะคะดูอีกสิคะว่ามีอะไรไหมคะ Queen of Wands ค่ะ สิ่งใหม่ๆนะคะ ความสำเร็จนะคะ ความฉลาดนะคะ และโอกาสนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของการงานนะคะ คิดหวังอะไรไว้ มีโอกาสสูงที่จะทำสำเร็จ เพราะฉะนั้นอะไรที่เคยร้องขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรที่เคยพยายามนะคะ ว่าจะทำขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยคุณมีความสามารถมากพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้ เชื่อมั่นเชื่อใจและวางใจตัวเองนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟัง Pick a Card ในวันนี้โชคดี มีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน และเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ